ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Me to You Channel คลิปนี้เป็นคนของคนวันเสาร์นะคะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจาะลึกเรื่องความรักอย่างเดียว ความรักอย่างเดียว ไม่เกี่ยวอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้วก็ดวงนี้ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่ง เป็นดวงภาพโดยรวม ซึ่งก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้สติในการรับชมด้วย มีคนมากมายก่ายกอง มีคลิปเรื่องเกี่ยวกับการดูดวง ทาง Me to You Channel ก็เป็นอีก Channel หนึ่ง เป็นแนวทางหนึ่ง ซึ่งเราจะดูดวงรายเดือน ของทั่วไปของคน เจ็ด วันนะคะ แล้วคลิปนี้เป็นคลิปของ ความรักล้วนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับฟังแล้วก็ถ้ามีประโยชน์หรือว่ามีเพื่อนก็ แชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย คนวันเสาร์ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นเรื่องความรักอย่างเดียวไม่เกี่ยวอย่างอื่นเลย ก็คือ ถ้าคิดว่าก็คือเป็นมันไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งอะนะคะ เป็นของคนวันเสาร์ ถ้าหวังว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนิสัยของเกิดวันเสาร์กันว่าคนวันเสาร์เนี่ยมักจะมีดวงชะตาแข็ง แม้ช่วงใดเสียก็ต้องคือตกยากนะคะ มีอุปสรรคหนักหนาก็ยังยืนหยัดต่อสู้ต่อไปได้ อุปนิสัยก็คือมีความเป็นผู้นำหนักแน่นรักเกียรติถือศักดิ์ศรีของคนและไม่เคยเอาเปรียบใคร เป็นคนตรงไปตรงมา มีความขยันอดทน มีความเสียสละโกรธนาน ไม่ค่อยไว้วางใจใคร นะคะ แล้วก็ คือคนวันเสาร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าได้รับราชการเนี่ยจะมั่นคงดี ข้อเสียของคนวันเสาร์พูดตรง คำพูดตรงเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะทำให้คนเขาเสียใจและอาจจะไม่พอใจบางครั้งเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำเนาะ เอาเป็นว่า คลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวงเจาะลึกดูเรื่องความรักอย่างเดียวเลยละกัน เอาเรามาดูนะคะว่าแนวโน้มเนี่ยความรักของ คน วันเสาร์ เป็นยังไงบ้าง ก็คือไม่ว่าจะมีแฟนแล้วหรือกำลังมีคู่โสดหรือกำลังโหยหาความรักต่างคนต่างรู้ว่าความรักในอนาคตมากกว่าอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะนะคะ ก็คือเรื่องกรรมมีส่วนไหมในเรื่องของความรักถามว่ากรรมเนี่ยมันก็คือการกระทำอะเนาะแต่ว่าคือเราก็อาจจะมีคู่กรรมคู่เวรคู่กรรมคู่บุญแล้วแต่แต่คือมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเรามาดูว่า แนวโน้มความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ขอไพ่สี่ใบนะคะ ใบที่หนึ่งเป็นของใบเจ้าชะตา ใบที่สองคู่คู่ครองค่ะ ความสัมพันธ์ แล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้น คำถามแนวโน้มความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร นะคะ เจ้าชะตาเป็นยังไงคะ เจ้าชะตาก็คือ โอ้ยมีความมีความรู้สึกว่าต้องการ คือมันเป็นได้ทั้งสองทางอะค่ะ ต้องการความรักหรือไม่ก็จะยืนเอ่อความรักครั้งนี้คุณเนี่ยมีความรู้สึกคุณหวังไว้มากเลย เพราะว่าความรักจะเป็นแนวโน้มจะเป็นยังไงเนี่ย แนวโน้มจะเจ้าตัวคุณเองเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณให้ความรักครั้งนี้เต็มที่คุณ ก็คือทุกครั้งที่คุณมีความรักอะคุณให้เต็มที่อยู่แล้ว แต่ว่าคือครั้งนี้คุณมีความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่คุณหวังว่ามันจะเกิดขึ้นหรือมันจะเกิดเอ่อ คือเหมือน move on ก็คือประมาณว่า เอ่อ คุณจะแต่งงานนะว่างานเถอะคุณอยากจะให้ความรักครั้งนี้คุณเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของคุณประมาณนั้น แล้วคู่ครองของคุณล่ะคิดยังไง คู่ครองคุณคิดยังไง โอ้โห สิบดาบนะคะ ไอ้สิบไม้เท้า ปกติแล้วเนี่ยไม้เท้าเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนและธุรกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่ของคุณเนี่ยยังยังมีความรัก งานรักกับงานรักกับเรียนรักกับธุรกิจรักการลงทุนรักในการที่จะสร้างเงินสร้างทองทำทำงานณช่วงนี้นะคะ ปัจจุบันณเดือนมิถุนายนเราไม่พูดถึงเดือนอื่นเราพูดถึงเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักคุณเนี่ยทุ่มเทกับคนคนนี้เต็มที่แต่ว่าคู่ครองของคุณเนี่ยไม่ได้ สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่แต่ว่าจะไปมุ่งหน้าในเรื่องของการงานการเรียนหรือใครทำธุรกิจอยู่อยากจะไปเริ่มต้นเพราะว่างานเขาเยอะอยู่นะคะก็ต้องให้เวลาเขาบ้างเพราะว่าถึงถ้ามันก็อาจจะเกิดความสมดุลนะคะเพราะว่าคุณอาจจะให้ความรักหรือว่าคุณอาจจะ support เขาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำงานหนักมากเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลเขาหน่อยละกันเนาะแล้วความสัมพันธ์คุณเป็นยังไง โอ้โหความสัมพันธ์เนี่ยคือ ได้ห้าเหรียญห้าเหรียญเกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สมบัติแต่ว่ามันเกิดที่ห้าเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะมี เอ่อใครคนใดคนหนึ่งที่ให้มากเกินไปและได้รับไม่พอมันก็เลยมีความรู้สึกบางครั้งน้อยอกน้อยใจ มีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมฉันถึงไม่ได้ในสิ่งที่ฉันทำไปแม่งทำไปร้อยได้กลับมาห้าสิบอย่าไปคิดนะคะเพราะว่าถ้าคุณให้ความรักใครแล้วเนี่ยจงจงถ้าเราให้ความรักใครแล้วเนี่ยก็จงให้ไปเถอะอย่าไปหวังเอาคืนเลยเพราะว่าถ้าเอาคืนแล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีเนื่องจากว่าคุณไม่ได้คือคือ ความรักอะอย่าไปหวังเลย เอาเป็นว่าให้แล้วให้เลย เหมือนให้ตังใครให้ขอทานแล้วก็อย่าไปหวังไปคิดว่าจะไปเอาคืนหรือว่าอยากได้กลับมาคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีความสมดุลกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากคุณให้มากก็ได้รับหรือบางบางเอ่อตรงกันข้ามคือได้รับมากกว่าให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเรารู้อยู่แล้วความสัมพันธ์เดือนมิถุนายนเรามีความที่ไม่สมยังไม่สมดุลกันขอนะคะว่าให้เกิดความสมดุลกัน ถ้าคุณให้เขาไม่พอคุณก็พยายามให้เวลาไม่เกี่ยวกับเงินทองอย่างเดียว อาจจะเป็นทั้งเวลาทั้งความรักความรู้สึกสัมผัสหรือว่าการดูแลกันซึ่งกันและกันเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของคุณณตอนนี้ แล้วอนาคตอันใกล้คุณจะเป็นเช่นไร ว้าว Wheel of Fortune โอ้โห แน่นอนค่ะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทั้งหมดเอ่อดินน้ำลมไฟ มีการเปลี่ยนธาตุ มีการเปลี่ยนแปลง มีการ เอ่อเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีและไม่ดีขึ้นอยู่ว่าคุณเนี่ยเอ่อจะทำมันเช่นไร ถ้าคุณ คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับการเอ่อความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะ เพราะว่าดูจากตรงหน้าไพ่นี่แล้วเนี่ย เพราะว่าปัจจุบันคุณสัมพันธภาพเนี่ยมันไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้มีการพูดคุยกันนะคะ แล้วถึงความสัมพันธ์มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ที่มันเป็นในสิ่งที่ดีขึ้น งั้นเราขอมาดูไพ่แสงสุขว่าเขาว่ายังไงกัน ก็คือ ดูซิว่าเป็นเช่นไร อ้าว ลงมาแล้วแต่ไม่เอาดีกว่า เพราะมันออกมาสองใบ ขอเอาแค่ใบเดียว ขอใบเดียว เพราะว่าอยากจะรู้ว่าแนวทางการแก้ไข ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดความไม่สมดุลระหว่างความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดคุยกันตามหลักแล้ว แต่ขอดูไพ่อะไรวันนี้อะโอ้ยใบเดียว เพราะฉะนั้นเอาขอใบเดียวเลยละกัน ว้าว เลิกถ้าคุณมีความสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะคะ หรือไม่ถ้าเพราะว่าคุณอย่างที่บอกอะค่ะ แฟนของคุณเนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของคุณ มันอาจจะทำให้ความความรู้สึกของคุณดีขึ้น เพราะว่าคุณก็มีความหวังให้ความหวังให้ความให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา แต่ในความรู้สึกบางครั้งเนี่ยคุณให้กำลังใจตลอดเวลา คุณก็เลยทำทำให้รู้สึกว่า เออฉันให้มากเกินไป แต่บอกได้เลยค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ย I Will for Fortune มาแล้ว แล้วก็มีเงินมีทองเข้ามาแสดงว่างานการที่แฟนคุณทำอยู่เนี่ย มันประสบความสำเร็จเนาะนะอ่ะคำถามต่อไป เอาสักห้าคำถามหรือกี่คำถามดีเอ่ยเดี๋ยวก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวก่อน คนคนนี้ใช่คู่ของเราไหม คนคนนี้ใช่คู่ของเราไหมอ่ะ เมื่อไหร่ที่เรามีแฟนเนี่ยบางทีเราก็เอ้ยคนนี้นะใช่หรือเปล่า มีเกณฑ์ได้อยากจะมีแฟนแฟนอายุน้อยกว่าหรือเท่ากันเลือกกัน คนไหนดีอาจจะมีคบ คู่คนสองคนแล้วก็กำลังเลือกอยู่นะคะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานกันไหมหรืออะไรอย่างนี้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาดูว่าคำถามนี้คือคนคนนี้ใช่คู่ของเราหรือไม่ โอเค เลือกไพ่สี่ใบเหมือนเดิมค่ะ เจ้าชะตา คู่ครอง ความสัมพันธ์ อนาคตนะคะ ว่าเขาเนี่ย ใช่คู่ของเราไหม เอาเป็นว่าตัวเราก่อนละกันว่าเราคิดยังไงกับคนคนนี้ คนคนนี้เราคิดยังไง โอ้โห เหมือนเดิมเลยให้แก้วแหวนเงินทองคุณนี่นะแบบว่า ไพ่ไพ่ใบแรกคุณก็เป็นเอ่อให้ถ้วย ให้ใบที่สองตัวคุณเองก็ยังได้ถ้วยกี่ถ้วยเลยเนี่ยสองสี่ หกเจ็ดถ้วย แล้วก็แก้วแหวนเงินทองคุณเนี่ยประเคนเขาสุดๆ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนนี้ใช่คู่ของเราไหมเนี่ย ถามว่าเพราะว่าไพ่มันออกมาเหมือนกันเนี่ย น่าจะใช่แต่เดี๋ยวเราจะถามถามเอ่อ Romance Angel อีกทีหนึ่งแล้วคู่แล้วแล้วคู่ครองของคุณเป็นยังไงอ๋อไพ่ใบเดิมเลยอ่ะคู่ครองของคุณน่ะ คู่ของคุณเนี่ยก็ยังเหมือนว่าเอ่อใช่คู่ของคุณไหมเขายังห้าสิบห้าสิบอะ อย่าไปอย่าไปคิดเยอะนะ อันนี้ดูแบบว่าคือเอาใช้วิจารณญาณในการชม เพราะว่าไม่อยากจะบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่คู่ของคุณ แล้วคุณก็ ทำให้ไปกลับไปทะเลาะกันเนี่ยไม่ใช่นะไม่เอานะ แต่ว่าคือไพ่คู่ของของคุณของคุณเนี่ยคนคนนี้ใช่คู่ของเราไหม มันก็ยังห้าสิบห้าสิบเนื่องจากว่าคุณได้ไพ่ห้าเหรียญแต่ว่าคือคุณได้มากได้รับมากกว่าให้หรือคุณให้มากกว่าได้รับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ยังลังเลอยู่ในจิตใจของคุณ ของคู่ของของคุณไม่ใช่อาจจะเป็นตัวคุณเองคุณอาจจะเต็มร้อยเพราะว่าคุณให้ถ้วยตลอด คุณให้ของขวัญตลอดแต่ว่าคู่ของคุณเนี่ยก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะการพูดจาเจรจาความสัมพันธ์ล่ะตอนนี้คือคู่ของคุณเนี่ยเป็นไงความสัมพันธ์โอ้ Ace of Cups ก็คือ ยังไงก็มันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะที่ใช่คู่ของคุณไหม เนื่องจากว่าไพ่มันออกมาที่แบบเอาเป็นว่าอนาคต Temperance ดูสิ คุณจะต้องทำให้มัน balance นะ อย่างไพ่โอ้โหไพ่มันออกมาที่แบบว่าอย่างสอดคล้องกันมากๆเลยคนวันเสาร์เดือนมิถุนายนความรักของคุณเนี่ยคุณจะต้องให้ความสัมพันธ์ระหว่างงาน ความรัก ครอบครัว พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนให้ความสำคัญที่ที่มีมีเอ่อ balance นะคะก็คือให้ความสัมพันธ์เท่าๆกันอาจจะให้ความสัมพันธ์แฟนมากกว่าเพราะว่าแฟนคุณเนี่ยอยู่กับคุณมากกว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยพ่อแม่แต่ว่าบางทีเนี่ยเราต้องต้องต้องคิดถึงคู่ของเราด้วยเนื่องจากบางครั้งเราอยู่กับคู่ของเราตลอดเวลาเนาะส่วนคนมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็เหมือนกันนะคะคนคนนี้ใช่คู่ของเราไหมไม่ว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะตอนนี้คุณทุ่มเทให้เขากับเต็มที่แต่ว่าคนเขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เนื่องจากว่ามันไม่เกิดความสมดุลเนื่องจากว่าคุณให้มากกว่ารับรับมากกว่าให้เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับความสมดุลค่ะไพ่ Temperance ออกมานะคะปรับความสมดุลและคนคนนี้ใช่คู่ของเราไหม มันเป็นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะแต่ว่าคือมันก็ยังออกมาอยู่เนาะ อ่ะเอาเป็นว่า คู่ไหม คุณก็ยังต้องมีการที่จะต้องปรับ คือ fix นะอันนี้มันคือกำลังซ่อมแซมมันเนอะเครื่องยนต์แต่ว่ามันในความหมายในความสัมพันธ์ก็คือ ความสัมพันธ์ต้องมีการเอ่อแก้ไขต้องมีการพูดคุยต้องมีการซ่อมแซมต้องมีการปรับตัวก็เหมือน Temperance นะคะก็คือจะต้องเกิดความสมดุลซึ่งไพ่มันก็ออกมาสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความสมดุลของความรักของคุณในเดือนนี้คุณจะต้องปรับอย่างรุนแรงคุณจะต้องดูแลเลยแหละจะต้องมีการเข้าอู่เข้าคือเนี่ยคือมันจะต้องมีการไป เอ็ม โอ ที ดูแล ปรับเลยแหละว่าอะไรที่มันไม่ดีเราคุยกันเราก็ปรับความเข้าใจกันเนาะ เรามาถาม คำถามต่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย Angel สุดท้ายแล้วกันเนาะ ว่าเขาจะเป็นอย่างไรก็คือ เอาเป็นว่าเขายังรักเราอยู่ไหมบางคนคำถามบางคนว่าเอ้ย บางคนยังอยู่แบบว่าอันนี้เป็นคำถามส่วนมากนะคะที่แฟนหรือว่าคนที่อยู่แต่งงานกันไปแล้วแต่ว่าแฟนมาออกจะไปข้างนอกบ่อยๆทำงานต่างจังหวัดหรือไม่ก็พูดคุยกันน้อยลงหรือว่าความสัมพันธ์เรามีความรู้สึกว่าอุ้ยมันห่างๆกันไปหน่อยอันนี้จะเป็นคำถามของคนที่เขาว่าเขายังรักเราอยู่ไหม เอาเป็นว่านะคะคนวันเสาร์เดือนมิถุนาเขายังรักเราอยู่ไหม รักเราไหมรักเราไหม แหม เราให้ถ้วยไปเต็มที่ดูซิว่าเขายังรักเอ่อไพ่อันนี้นะคะเป็นเจ้าชะตานะคะโอ้โหดูคุณดู คุณเนี่ยเจ้าชะตาคุณเนี่ยได้ถ้วยทุกคำถามเลยแต่คำถามว่าเขายังรักเราอยู่ไหมกลับกลายเป็นว่าคุณเนี่ยเดินจากไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าคุณให้อย่างที่พูดอะค่ะให้แล้วมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ มีความรู้สึกว่าอุ้ยฉันจะ give up แล้วฉันจะไม่อยากจะเอาแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าคุณมีรู้สึกว่าเขารักคุณอยู่หรือเปล่า เรามาดูว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมนี่คือคู่ครองของคุณนะคะ โอ้ ตอนที่คำถามก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้สิบ ไม้เท้า นี่เขาได้สิบดาบ เขาเจอปัญหาและอุปสรรคและการต่อสู้ บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเกิดกับโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะตอนนี้มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เออเขาไม่ได้สนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าเขามีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงาน การเอ่อเรื่องการเงินที่เราดูก่อนหน้านี้นะคะ มันโอเค แต่ว่าเรื่องการงานของเขาเนี่ยอุปสรรคปัญหาเยอะ บางครั้งเนี่ยถ้าเราคิดเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางทีเราเจออุปสรรคปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ให้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักหรือคนรักของเราจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออ ตรงนั้นน่ะมันมันยังไงก็คือของตายอะไรประมาณนั้น แต่ว่าคิดใหม่นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยแฟนคนวันเสาร์ คุณต้องมีการพูดคุยกันนิดนึง เพราะว่าคุณไม่ได้รับการดูแลอย่างดีเท่าที่ควรนะตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณล่ะ เขายังรักเราอยู่ไหมดูสิปวดหัวเลยได้เก้าดาบออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามว่าเขายังรักเราอยู่ไหมเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณแล้ว คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณก็อยากจะออกมันไป มันก็เลยทำให้ให้ เพราะว่ามันมันเจออุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง มันอาจจะมีทั้งสุขภาพธุรกิจการงานมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากโควิด เอ่อลองทีบางครั้งในสถานการณ์มันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันอะไรมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าต้องดูสถานการณ์โลกด้วยเพราะว่าภายนอกของเราเนี่ยมันอาจจะทำให้มีความรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณได้ได้หาเวลาได้ เอามาว่าเป็นไพ่ต่อไปก่อนอนาคตอันใกล้มันจะเป็นยังไง อนาคตอันใกล้เนี่ยเขาก็บอกว่าว้าวได้ High Priestess นะคะก็คือมันก็อาจจะเป็นขาวๆดำๆยังมีทั้งมองมุมมองทั้งสองด้านซึ่งคุณยังปรับปรับความเข้าใจกันเองยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นั่นคือปัญหาของคุณณปัจจุบันว่าเขายังรักเราอยู่ไหมคนที่มีความรู้สึกว่าเขาเหินห่างไปทำไมเขาถึงแต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของของกิ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักด้วยเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมีมันเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อในความรู้สึกที่ อาจจะมีอะไรซ่อนเร้นมีอะไรที่คลุมเครือมีอะไรที่มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตของคุณอันใกล้ว่าเดือนมิถุนายนนะคะขอแค่บอกว่าเดือนมิถุนายนเพราะว่าเราดูแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเนี่ยจะอาจจะมีการที่ยังคลุมเครือทำคำถามว่าเขายังรักเราอยู่ไหม เออ มันน่ามันมันเป็นอะไรที่น่ากลุ้มใจสักนิดนึงเนื่องจากว่าไพ่ที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่น่ารักเลยอะ่ะเพราะว่ามันยังคลุมเครือมันมีปัญหามันมีอะไรที่ออกมาแต่ตัวคุณเองด้วยแหละแล้วคุณก็เดินจากถ้วยไปด้วยดูสิไม่สนใจเลยเอ่อแก้วแหวนเงินทองอะไรเข้ามาถ้วยเข้ามารางวัลไม่ว่าความรักที่เขากลับมาเพราะว่าบางทีเนี่ยคนบางคนเนี่ยมันเกิดปัญหามาก่อนหน้านี้มันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าเดือนนี้ฉันจะรู้สึกว่าเขายังรักเราอยู่ไหมเขาอาจจะไม่รักเราแล้วก็ได้แต่ว่าขอให้พิจารณาไว้นะคะว่าคุณต้องพิจารณาภาพโดยรวมเพราะว่าเขาอาจจะมีงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องเขาอาจจะนอนไม่หลับเขาอาจคือทุกอย่างมันมันมันเป็นคือปัจจัยทั้งหมดอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปตัดสินใจอะไรแค่คิดไปเองเนาะเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยคุณคิดว่าเขามีกิ๊กคุณคิดว่าเขามีคนนู้นคนนี้แต่ว่าเขาอาจจะไม่มีก็ได้คุณอย่าไปคิดเอาเอง เนาะเอาเรามาถามว่าเขายังรักเราอยู่ไหม เออ จะบอกว่าในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่บอกว่าต้องให้คนแนะนำนะคะ ไม่แน่ใจที่เมืองไทยถ้ามี เรามีคนที่บอกว่าคือประสานความสัมพันธ์หรือเปล่าบางครั้งเนี่ยคือเหมือนแก้วมันร้าวบางครั้งเนี่ยมันก็เลยมีทำรู้สึกว่ามันจะต้องมีการให้ความรู้ซึ่งกันและกันคือถ้าเขาคิดว่าเออการงานเนี่ยมันเป็นเรื่องสิ่งสำคัญและมีปัญหาคุณจะต้องบอกเขาไอเนี่ยไพ่ใบนี้เขาบอกว่าแนะนำว่าคุณจะต้องให้ความรู้หมายความว่าแชร์ประสบการณ์ว่าฉันมีปัญหาเรื่องนี้นะขอคำปรึกษาเขาก็ได้ค่ะเพราะเขาจะได้รู้ว่าคุณกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้เราก็เลยเอ่อบางครั้งเราก็เหมือนปิดหูปิดตาเราไม่อยากรับรู้อะไรเพราะว่าคุณต้องเปิดตาเขาอะค่ะเพราะว่าถ้าคุณเปิดตาเขาให้ความรู้เขาว่าฉันมีปัญหาเรื่องอย่างนี้อยู่นะความเข้าใจการพูดคุยความสัมพันธ์ความรักเนี่ยมันมีส่วนอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดคุยกันค่ะและแนะนำแล้วก็ เอ่อคือให้ เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันฉันไปทำนี่นะฉันไปทำนู่นนะบางทีเนี่ยการติดต่อสื่อสารนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ค่ะแล้วยังไงดีเอ่ยคำถามต่อไปดีกว่าเนอะเอาไหมเอาอีกสักคำถามหนึ่งเนอะ เขาจะกลับมาหาเราไหมโอ้โหอันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับความรักที่คน เอ่อไม่อยากจะบอกว่าคือ สำหรับคนที่อีกเอ่ออีกสถานการณ์หนึ่งที่กำลังเลิกลากันไปแต่ยังรักกันอยู่คุณก็ยังก็มีมีความรู้สึกคุณไม่มีความสุขที่เขาไปแล้วคุณยังเสียใจและยังไงอยากจะให้เขากลับมาเพราะว่ามันอาจจะมีการแก้ไขอะไรได้บ้างเขาจะกลับมาหาเราไหมล่ะ เออคนวันเสาร์ สี่คำถามก็พอเนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปสำหรับความรัก เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะดูทุกๆเดือนความรักเนาะว่าเอ่อเป็นเช่นไร อยากจะดูให้ทุกๆสองอาทิตย์ แต่ว่าโหก็ภารกิจมีหลายอย่างเหมือนกันนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอดูเป็นรายเดือน ก็ลองไปดูคลิปนะคะ เพราะว่าจะมีคลิปเอ่อดูดวงทั่วไปนะคะของคนวันเสาร์ซึ่งออกไปแล้วเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือน <laughs> คลิปนี้เป็นเรื่องความความรัก เจ้าชะตา คู่ครอง ความสัมพันธ์ แล้วก็อนาคตอันใกล้ค่ะ คำถามเขายังเขาจะกลับมาหาเราไหม เอาเป็นว่าตัวเราคิดยังไงก่อนละกัน เขาจะกลับมาหาเราไหม โอ้โห ตัวเราเนี่ย The Devil เลยอะ The Devil เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่ว่าตายนะคะ แต่เป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่ามันจบไปแล้ว แล้วว่าเราคิดว่าอะไรที่ถูกมันก็สมควรที่จะถูก มันมันถูกพันธนาการมานาน มันถูก ทำร้ายมานาน มันถูกตัดสินมาแล้วว่าสิ่งที่จบลงเนี่ยมันมันแต่มันถามว่ามันยังพันธนาการอยู่ มันก็เลยมีคำถามขึ้นมาว่าเขาจะกลับมาหาเราไหมในความรู้สึกของคุณยังยังยังติด ยังยังรักเขาอยู่ว่างั้นเถอะ แต่ว่ามันจบไปแล้วอะแต่ว่าจะทำไงอะฉันยังรักเขาอยู่ดูเห็นไหมโซ่ผูกซึ่งกันและกัน อ่ะมาดูตัวเขาซิว่ามันเป็นเช่นไร โอ้โห เหมือนเดิมเลยไพ่เนี่ยนางนี่แบบว่า แปดดาบ อ่ะ ปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้บางทีคนนะคะ บางทีเนี่ยความความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณก็พยายามที่จะลืมมันไงพอที่จะลืมมันเพราะปัญหามันเยอะพอปัญหามันเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะรับรู้อะไรมันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาไงเพราะว่าปัญหาแล้วคุณไม่ยอมแก้มันมันก็เลยปัญหามันก็เลยเยอะแล้วมันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละดาบมันจะไปไหนมันก็ล้อมคุณอยู่ตรงนั้นเพราะมันไม่ได้ไปไหนคู่ของคุณเนี่ยยังมีความรู้สึกว่า คือยังไม่อยากจะรับรู้อะไรนะตอนนี้และยังไม่อยากจะจะทำอะไรสักอย่างเนื่องจากว่าจบก็จบไปก่อนแล้วก็อะไรในสถานการณ์เพราะมันยังตึงเครียดอยู่มันยังสดๆร้อนๆ ก็คืออะแล้วแล้วความสัมพันธ์จริงๆของคุณเป็นยังไงล่ะเพราะว่า The Hierophant ก็คือมีคนความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าคุณ คุณทำในสิ่งที่สมควรที่คุณทำแล้วอะแต่ว่า อีฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรนักหนามันมันเยอะอะไรนักหนาปัญหาอะไรมันเยอะเฮ้ยอาจจะมีส่วนเพราะว่าอะไรรู้ปะเราดูก่อนหน้านี้ใช่ไหมเพราะว่าเขางานเยอะเลยไพ่ใบแรกเลยอะมันเป็นแบบว่าสิบดาบเลยไอ้สิบไม้เท้าเลยงานการเขาเยอะมากมายแล้วมันก็ต่อด้วยสิบ แล้วก็สิบดาบของตัวเขาอะนะแล้วตัวเอียนนี้ก็ยังมันจะเป็นเจ็ดเจ็ดดาบแปดดาบสี่สองสี่หกแปดดาบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงหนักพอสมควรอะถ้าคุณรักเขานะเขาบอกว่า ก็ต้องทำใจอะเพราะว่า เอ่อเข้าวัดเข้าวา ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ว่าเขา จะกลับมาหาเราไหมมันอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องเอ่อผู้พิพากษาเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ เอาเป็นว่าคุณก็จะได้รับความเป็นธรรมละกันไม่ว่าจะเรื่องนั้นหรือเปล่าไอคนที่เขาจะกลับมาหรือเปล่านั้นเนี่ยคุณจะได้รับความเป็นธรรมถ้าคุณรักเขาคุณแสดงให้เขาเห็นแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะมองเห็นเองแต่ว่าตอนนี้จะบอกได้เลยว่าเขายังมองไม่เห็นเนื่องจากเขาปิดตาเขาอยู่ นะคะเอาเป็นว่าอ่ะแล้วอนาคตล่ะเขาจะกลับมาไหมเออมีแนวโน้มค่ะมีแนวโน้มนะ ยินดีด้วยถือว่าโอ้โหเป็นได้เหรียญมาเหรียญใหญ่มีผู้หยิบยื่นมาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมองเห็นเองแหละว่าเขาสมควรที่จะกลับมาหรือไม่แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะเป็นไปปลายเดือนนิดนึงเนื่องจากว่าสถานการณ์มันอาจจะยังคลุมเครือยังแบบว่ายังไม่สดใสสักเท่าไหร่ แล้วคำถามล่ะเขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหมเขาจะกลับมาไหม อ่ะเขาจะกลับมาไหมคะ เขากลับมาไหม ตะเดน เรื่องเวรเรื่องกรรมค่ะถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกแต่ว่าถ้าทางคุณก็น่าจะเป็นคู่กันนะ อืมถ้าคุณเป็นคู่กันเขาจะกลับมาแน่ค่ะไม่ว่าจะเป็นคู่กรรมคู่เวรคู่บุญกลับมาแน่นอนค่ะ <sighs> เอาเป็นว่าสี่คำถาม หรือว่าจะมากกว่านี้ เอาแค่สี่คำถามหลักๆแล้วกันเนาะเพราะว่า แล้วให้ Angel เนี่ยลองดูซิว่าความรักเดือนมิถุนายนของคุณเนี่ยเป็นเช่นไร ความรักเดือนมิถุนายนภาพโดยรวมนะคะ เอาเป็นว่าภาพโดยรวมของเดือนมิถุนายน คำถามเราก็ถามไปแล้วทั้งหมดสี่ข้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า แล้วยังไงดี ภาพโดยรวมของ ของเดือนมิถุนายนคนวันเสาร์ ภาพโดยรวมคุณเป็นยังไง Angel เขาบอกว่ายังไงคะ Angel บอกว่า new love ก็คือ a new person has strike your romance feeling ก็คือมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้ new love หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าคนใหม่นะคะแต่หมายความว่าความรักครั้งใหม่ซึ่งอาจจะเป็นคนเก่าแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการพูดคุยมีการให้คำสัญญามีการให้ ให้ตบปากรับคำว่าฉันจะไม่ทำอีกแล้วอะไรที่บอกว่าเอ้ยโทรไม่เคยโทรหาเลยนะ บอกจะบอกว่าจะไปแค่ชั่วโมงหนึ่งสี่ชั่วโมงไม่ยอมอัปเดตอะไรประมาณนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง new love เขาอาจจะทำตัวดีขึ้น เอาเป็นว่าก็อาจจะทำตัวดีขึ้นนะคะ อ่ะ แล้วก็ message from angel หมายคือ นางฟ้าประจำตัวคุณค่ะ คนวันเสาร์เขาบอกว่ายังไง นางนางฟ้านางฟ้าว่าไงคะ ความรัก นางฟ้าความรักของคุณนะคะ เขาบอกว่า Shanti I am the angel of peace. I bring you a tranquility and smoother road ahead. เขาบอกว่าคุณเนี่ย ฉันเป็น ฉันเป็นเอ่อนางฟ้าประจำตัวของคุณนะ ชื่อซานติ แล้วก็ฉันนำความสุข แล้วก็นำนำความ peaceful อะค่ะ นำความเงียบสงบ แล้วก็ฉันเอาเอ่อ smooth road ahead ก็คืออนาคตอันใกล้ของคุณเนี่ย ก็จะดีขึ้นค่ะ โอ้ขอให้สวดมนต์ไหว้พระนะคะ เพราะว่า ขอให้สวดมนต์ไหว้พระละกันค่ะ ขอพรเทพประจำตัวคุณนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่รักเอ่อคุณ นับถืออะไรอยู่ ก็ขอให้เทพประจำตัวรักษา ของคุณ เพราะว่าอันนี้คือนางฟ้าเขาบอกว่าเขาจะนำนำทางสว่างนำทางที่เรียบง่ายนำทางไปในทางที่ดีขึ้นในอนาคตอันใกล้ค่ะ ก็หวังว่านะคะคนวันเสาร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย